สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับพ่อใหญ่หลอดคือเก่านะครับ หนีจากกันบ่ได้ครับ แต่ละเช้าก็พ้อกันคือเก่านะพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดสิพาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนครับ อันนี้สวนพ่อใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ตะไคร้สำหรับปลูกไว้ต้มน้ำ ลูบน้ำไก่ซื่อดอกพี่น้อง บ่แม่นตะไคร้ไปใส่ต้มใส่แกงเฮาเด้ครับนี่ นี่ สีม่วงๆ นี่ คนละสายพันธุ์อยู่เด้ครับนี่ อันนี้สายพันธุ์เอาไว้ให้ไก่ครับนี่ ไว้ถ้าลูบน้ำไก่ต้มมุหน้าไก่ครับนี่ กาดหน้าไก่นี่พี่น้อง บ่แม่นใส่ต้มใส่แกงเฮาเด้ครับนี่ ครับ ก็พี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นต้นบักนาวปลูกใหม่ครับพี่น้อง นี่โหระพาครับ พาพี่น้องย่างเลาะ เว้าผิดเว้าถืกก็อย่าโทษกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ ตะไคร้หัวจิงไคร้จังซี่พี่น้อง ปลูกเหน็บไว้จังซี่แหละครับ บรรยากาศแบบท้องทุ่งแล้วครับ นะครับ ตะไคร้หัวจิงไคร้ก็เอาไว้จังซี่แหละพี่น้อง นะครับ ที่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ปลูกเหน็บไว้จังซี่แหละครับนี่ นี่ครับ กำลังงามครับพี่น้อง พาย่างพี่น้อง พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีหยัง เบิ่งเงาเท่านั้นครับ นี่ครับ สวนครัวหน่อยๆ พี่น้อง ปลูกไว้นี่นะครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ต้นดอกกระเจียวพี่น้อง เพาะไว้ บ่ทันได้เอาออกชำอยู่ครับ ทันเอาออกปลูกอยู่พี่น้อง นี่ครับ ทันได้เอาออกปลูกอยู่ครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง ครับ เครือก็ซ้ำไปคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่เซาปลูกเลยก็เลยปล่อยมันติดอยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับ ตะไคร้ก็เหน็บไปจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ครับ ตะไคร้ปูไว้พี่น้อง พืชผักสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ นั่นก็เป็นบักถั่วครับ พ่อใหญ่เพิ่นหัวก็ปลูกครับ หัวก็ออกพี่น้อง ครับ ครับ มีผักผสมผสานหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สวนครัวน้อยๆ แล้วพี่น้อง ก็ได้เก็บอยู่เก็บกินครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศพี่น้อง สวนครัวครับ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่หลอดด้วยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ